สวัสดีครับ วันนี้พามาเดินออกกำลังกายหน้าบ้านนะครับ แล้วก็เราจะเดินขึ้นเขากัน อันนี้เป็นบรรยากาศรอบๆ ตอนประมาณสัก 6 โมง 15 นะครับ อากาศกำลังดีวันนี้อุณหภูมิ 25 องศาเซลเซียส โอเค อันนี้ดูบรรยากาศในบ้านนะครับ แล้วก็ดูบรรยากาศ น้องๆสามแสบกำลังออกกำลังกายเหมือนกัน งั้นเราเดินออกกำลังกายเดินขึ้นข้างบนเลยครับ ทางยังเป็นทางลูกรังอยู่นะฮะ แล้วก็เพื่อนบ้านยังไม่มีนะฮะ ฝั่งนี้เป็นที่เปล่า มีเพื่อนบ้านมาซื้อไว้แล้วนะครับ อันนี้มีปลูกพวกขนุน โอเค เราจะเดินขึ้นทางนี้นะครับ หน้าบ้านจะมีสมาชิกนะครับเนี่ยน้องหมาอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นคนดูแลพื้นที่ โอเค เราเดินขึ้นเลย อากาศดีมากนะครับ สดชื่นมาก ระยะทางก็จะน่าสักประมาณ ผมว่าประมาณสัก 300 เมตร 400 เมตรได้ จากหน้าบ้านขึ้นมาตรงเขา ลองดูบรรยากาศนะครับ ด้านหน้าเราเนี่ยเป็นภูเขาแบบค่อนข้างสมบูรณ์เลย แต่เป็นภูเขาเตี้ยๆ โอเค ให้ดูบรรยากาศฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นอีกซอยหนึ่งมีเพื่อนบ้านออกแบบบ้านให้เป็นลักษณะเหมือนชุมชนย่อยๆของเขาอะครับ มีบ้านสองหลังแล้วก็มีห้องครัว มีอาคารที่เป็นแบบสูงๆขึ้นมานิดนึงไม่แน่ใจเขาทำเป็นอะไรนะ แล้วก็ด้านหลังตรงนี้เป็นภูเขาสวยเลยนะครับ โอเค เราเดินต่อ เหนื่อยเหมือนกันนะครับ เดินขึ้นมาเนี่ย สังเกตจะเริ่มได้ยินเสียงแล้วไม่ ช่วงนี้ทำงานหนักไม่ค่อยได้เดินเท่าไหร่ อันนี้จะพยายามมาฟื้นฟูร่างกาย ให้มีความแข็งแรงมากขึ้น ตรงนี้เป็นที่ของคุณลุงสมจิต เป็นเพื่อนบ้านในซอย คุณลุงน่ารักมากนะครับ แล้วก็มาดูแลสวนทุกวันเลย สังเกตเนี่ยที่วิวบ้านคุณลุงสมจิตเนี่ยสวยมากๆนะครับ ชอบขึ้นมา ชอบเดินขึ้นมาดู อันนี้แกกำลังปลูก บ้านหลังเล็กๆเนาะ น่าจะเรียก tiny house ได้ครับ ยังไม่เสร็จนะครับคุณลุงทำเอง โอเคเนี่ย พื้นที่คุณลุงเนี่ย ค่อนข้างกว้างเลยนะฮะ ตรงต้นกล้วยอะไรตรงนั้นใช่ทั้งหมดเลย ที่เราให้ดูภาพมุมสูงเนาะ เป็นไงครับสวยไหม ดูข้างๆ ส่วนด้านขวาเนี่ยเป็นบ้าน คนที่มาอยู่แรกๆเลยครับ บ้านคุณภาษา โอเคให้ดู โดยรอบอีกทีหนึ่งครับเป็นภาพ360องศา ภาพพาโนรามา โอเคสวยมาก เราเดินลงครับ ยังมีหมอกนะครับวันนี้มีหมอก ถ้ามองไปเนี่ย ในภาพเนี่ย จะเป็นหมอก สวยเลย มีได้ยินเสียงนก บรรยากาศดีมากๆ ผมชอบมาเดินที่นี่ตอน เช้าตอนเย็นเพราะว่าตอนเช้าเนี่ยต้องมาให้อาหารน้องหมาด้วย แล้วก็ตอนเย็นต้องมาดูแลเขาด้วยให้อาหารเทไว้ แล้วก็ตอนนี้คือ น้องๆเนี่ยนอนในท่อกันนะครับเป็นท่อเนื่องจากว่าตัวเล็กแล้วมันมีท่อไฟเบอร์กลาสอยู่หน้าบ้านเอามาทำก่อสร้างแต่ว่า มันยัง คือมันเหลือแล้ว เขาคงรู้สึกปลอดภัยในการไปอยู่ตรงนั้นเขาก็เลยนอนกันในท่อเลย โอเคตอนนี้เดินลงแล้วครับ ด้านข้างก็ยังเป็น หญ้านะครับคิดว่าน่าจะอีกหลายปีกว่าจะมีเพื่อนบ้านมาสร้างบ้าน แต่ผมก็ชอบบรรยากาศแบบนี้นะ ฝั่งนี้จะเป็น สังเกตจะเห็นเป็น เหมือนทำเป็นหลังคาเพิงไว้เนี่ยอันนี้ก็เป็นที่ของน้องอีกคนหนึ่งนะครับก็เขาก็มาบ่อยเหมือนกันแต่ช่วงหลังไม่ค่อยเจอน่าจะไปราชการ เดินขึ้นเขาลงเขาเนี่ยต้องใช้พลังงานเยอะนิดนึง ก็ได้เหงื่อถ้าวันไหนร้อนนี่ได้เหงื่อเลยแต่ว่าวันนี้อากาศเย็น อากาศดีมาก โอเคอันนี้ที่เพื่อนบ้านอีกคนนึงสังเกต เนี่ยจะมีม้าหินอ่อน แล้วเขาก็เริ่มปลูกเนื่องจากว่าดินแถวนี้มันมีการพังทลาย น้องมาวันนั้นก็เลย บอกว่าจริงๆขอบมันเนี่ยต้อง มีแบบพืชคลุมดิน น้องเขาเลยเอาตะไคร้มาปลูกตะไคร้งามแล้วนะเพราะปีนี้ฝนตก เยอะมาก โอเค เราเดินลงไปดูข้างล่าง อันนี้คุณแม่ คุณแม่น้องๆ ตอนนี้ก็ได้กินอาหารเม็ด แต่ก็ยังไม่ได้ให้เข้าใกล้นะฮะ เข้าใกล้แล้วได้แค่ประมาณนี้ คุณแม่ตอนนี้กินอาหารเม็ดเนี่ยขนเงาสวยขึ้นเยอะ โอเค สามตัวก็วิ่งเล่นตามประสา อันนี้เป็นหน้าบ้านนะครับ เราพามาเดินดูถนนหน้าบ้าน ถนนหน้าบ้านเนี่ยถ้าไม่รักกันจริงเนี่ยคงไม่มาหานะ <laughs> จะให้ดูนะครับ ถนนหน้าบ้านมัน เนื่องจากว่าเจอหน้าฝนมาเนี่ย อันนี้เป็นร่องลึกมากๆเลยนะฮะ เดี๋ยวทำบ้านเสร็จเนี่ย คิดว่าจะทำประโยชน์ส่วนรวม เดี๋ยวจะซื้อดินมาถม แต่ว่ามันก็คงได้ช่วงเวลาหนึ่ง เพราะว่าพอหน้าฝนมาอีกทีเนี่ย คือมันเป็นทางน้ำไหลผ่านฮะ มันก็จะกัดเซาะแบบนี้ อันนี้เราเคยลงขันกันนะครับ ในชาวบ้านที่อยู่ในแถบเนี่ย ก็ลงตามกำลังเนาะ แล้วก็ทำมาได้ปีหนึ่งนะฮะ เจอน้ำก็สภาพแบบนี้เลย เป็นเกือบทั้งเส้นนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราขับรถเข้ามาเนี่ยต้องทำเวลาไม่ได้หรอกนะครับ ก็คือต้องค่อยๆขับมาหยอดมา โอเคเนี่ย คือมันเป็น คือน้ำมันไหลไปตามถนนเลยนะครับ ก็เราก็รอทางอบต.มาดำเนินการให้อยู่ เพราะว่ามันก็อยู่ในเขตของอบต. อันนี้ก็เป็นความหวังของชาวบ้านนะครับ โอเค อันนี้เป็นไฟฟ้าเนาะที่พูดถึงกัน ไฟฟ้าเป็นไฟพ่วงนะฮะ อย่างของบ้านผมเนี่ยก็เนี่ยเข้าตรงเนี้ย เข้าตรงนี้เนาะ แล้วก็เนี่ยครับ เราก็เนี่ยมีเข้าไปหน้าบ้าน แล้วก็ต่อเข้าไปอีกทีหนึ่ง โอเค อันนี้อีกมุมหนึ่งนะ อันนี้ก็สวย โอเค ครับ อันนี้ก็เป็นสถานที่ออกกำลังกายของผมเอง ไม่ว่าจะเป็นช่วงเช้าช่วงเย็น เพราะว่าต้องมาดูแลน้องหมาทุกวันนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย